โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถนะครับ วันนี้เราก็เอามาให้ดูอีก สอง คันนะครับ เป็น Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส ทั้งคู่นะครับ ก็จะมีสีเงาที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สีดำด้านนะครับ คันนี้จะแต่งเยอะกว่านะ งบก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท ส่วนคันนี้ก็ไม่เกิน ไม่เกิน ห้าพัน บาท แต่ก็หล่อได้นะเดี๋ยวเรามาให้เปรียบเทียบดูกันนะครับ ระหว่าง สอง สีนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับแบบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะได้รถสักคันหนึ่งนะครับ แล้วก็แต่งด้วยนะครับ ทักไลน์ไปที่ at sign นะครับ Dome Vespa ได้เลยอ่าเดี๋ยวจะขึ้นด้านล่างนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของคัน Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส สีเขียวคันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ขายดีนะครับ ระหว่างสองสีนี้เลยทั้งเขียวและก็ ดำด้านนะหลังจากห่างหายการรีวิวไปนานนะ วันนี้ก็มาเจอกันกับ ตัว Sprint นี่คันนี้ที่ สี่หมื่น เนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับ เราไล่จากด้านบนไปก่อนเลย ด้านบนตัวนี้เราก็เก็บไฟ ขอบไฟนี่ครับเป็นดำเงานี่นะครับประกับสวิตช์แฮนด์ก็เป็นสีดำเงาอันนี้เพิ่มนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็จะมีที่อุดกระจกนะครับเป็นลายเซ็นเวสป้าอย่างนี้ ชุดหนึ่งประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มือเบรกทำดำ powder coat กระจกตัวนี้ใช้เป็นของ อาร์ ซี บี นะครับ ตัวบานใหญ่ชุดหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท อันนี้ก็ได้หน้ากว้างนิดนึงนะ ตัวนี้ก็คุ้มอยู่แล้วก็แข็งแรงด้วย ส่วนคิ้วบังลมตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็นสีดำเงา อ่านะครับลายเซ็นนะครับเวสป้าตัวนี้ชุดหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็น ลายเซ็นเวสป้าสปินแบบนี้นี่นะครับชุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีดั้งหน้าตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นดั้งหน้าคาร์บอนนะครับ ลิ้นบังแตคาร์บอนลายอิตาลีดั้งหน้า หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แล้วก็บังแตอิตาลีตรงนี้ เก้าร้อย แล้วก็โลโก้ตัว P ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท นี่ อ่าเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้เราใส่เป็นของโช้ค Öhlins นะครับ ตอนนี้ราคาสมัยก่อนเนี่ยมัน เราซื้อกันอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน ราคามันขึ้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นห้าร้อย นะครับ เป็นสปริงเหลือง นะครับ sub tank เหลือง แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดตอนนี้จะมีเป็นสปริงดำ นะ ก็ราคาประมาณ สองหมื่นเก้าพัน แต่ก็ถูกกว่า อ่า ตัวนี้ นะครับก็เปลี่ยนบังโช้คนะครับ ใช้เป็นบังโช้ค เอช อาร์ พี นะครับ ตัวนี้ชุด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ฝาครอบโช้คเราก็ทำเป็นสีดำนะ โช้ค Öhlins นี่ถือว่าท็อปสุดแล้วนะ เพราะว่าการใช้งานผมว่านุ่มนะครับ นุ่มนวลแน่นอน แต่ได้ความสูงก็คือเท่าเดิมนะครับ สเปคเดิมติดรถ อ่าแล้วก็มีเบาะนะครับ ตัวนี้เบาะตัวนี้สับใบละ สองพันห้าร้อย ตัวนี้ก็ไฮไลท์นะ เป็นหนังดำ ด้ายแดง โลโก้สีแดงแล้วก็มีธงชาติอิตาลีแบบนี้เห็นไหมโอ้โหสวยงามเนี่ย แข้งสายพานทำเป็น powder coat สีดำนะครับฝาปิดครอบตรงนี้เราก็ทำเป็นสีดำเพิ่มปกติเราไม่ได้ไม่ลูกค้าไม่ค่อยได้เปลี่ยนกันนะตัวนี้แต่นี้ก็ทำเป็นเก็บดำคุมโทนโช้คหลังก็เป็น Öhlins เหมือนกันนะครับ อ่าได้เป็นคู่เลยนะครับ สามหมื่นห้าร้อย นะครับหน้าหลังลายเซ็นเวสป้าก็จะได้ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ อ่าฝาปิดจับหลังนะทำสีดำเพิ่ม นะครับตัวนี้เป็นสีดำมาอยู่แล้วจากโรงงานนะครับ แข้ง ฝาครอบสายพานเอ้ยไม่ฝาครอบสายพานดิอันนี้ฝาครอบท่อฝาครอบท่อก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน แอบคันนี้งบประมาณก็สี่หมื่นนิดๆ สี่หมื่นนิดๆนะที่มารีวิวนะครับเพราะว่าจะไปหนักที่โช้คโช้คก็สามหมื่นแล้ว นะครับที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดนิดหน่อยแอบส่วนคันนี้อ่าเอากระจกไว้ด้านบน มันก็จะดีตรงที่เวลาเลี้ยวเนี่ยมันไม่ติดหัวเข่านะครับก็คือเวลาเลี้ยวเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูเวลาเลี้ยวเราเลี้ยวสุดๆมันไม่กระจกมันจะไม่ติด กับหัวเข่าเราแต่ดูคันนี้ลูกค้าแบบอยากได้แบบเอากระจกแบบทิ่มลงนะครับแต่มันก็สวยในอีกแบบนึงมันก็ดูซิ่งๆแต่เวลาเลี้ยวเนี่ยเนี่ยเวลาเลี้ยวมันก็จะติดกระจกมันจะติดตัวน่องเรา นะแต่ถ้าอยากได้แบบไหนเราก็จัดให้อยู่แล้วนะกระจกก็ราคาเท่ากันคันนี้ นะครับเป็นสปิ้นสีดำด้านแล้วก็เก็บดำรอบคันนะครับใส่กระจกตัว อาร์ ซี บี ตัวนี้บานใหญ่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็มีบูทอุดกระจก ตัวนี้นะครับสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นลายเซเวสป้าเหมือนคันที่แล้วเลย นะแล้วก็เก็บงานดำรอบคันนี่ สวยงามไงเป็นดำด้านแล้วคุมโทนแบบเก็บงานดำเงารอบคันเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวโช้คตัวนี้เราใช้เป็นของ Yss นะครับตัว G Series Yss ตัวนี้เป็นตัวโหลดหน้าสองนิ้วนะครับหลังหนึ่งนิ้ว นะครับก็จะได้ความเตี้ยลงเยอะนะครับ นี่เวลาเหยียบก็เหยียบเต็มเท้ามากขึ้นเดี๋ยวดู นี่ครับ นี่ แต่ถ้าแบบว่าถ้าเราแบบว่าไม่อยากเปลี่ยนโช้คนะเราก็ปาดเบาะช่วยเอานะครับแต่โช้คมันก็ ดีกว่านะเปลี่ยนโช้คหน้าหลังคู่หนึ่ง เก้าพัน นะครับถ้าซื้อพร้อมออกรถนะครับเรามีราคาพิเศษให้ตัวนี้มีสปริงแดงนะเป็นสปริงแดงนะครับคันนี้นะก็เก็บดำมาถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่พักเท้านะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี แบบนี้แข็งแรงนะครับชุดหนึ่งอยู่ สองพันสองร้อย นะครับ แข้งสายพานก็ทำ powder coat นี่จับหลังกรอบไฟท้าย ครับทำเป็นสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นฝาครอบท่อก็เป็นสีดำ อ่าคันนี้นิดหน่อยคันนี้มี โช้ค โช้คมือเบรก คันนี้ใช้งบประมาณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหมื่นหนึ่งนะครับแหมหมื่นหนึ่งจบสวยๆ อ่า ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้รถนะครับแล้วรถใหม่นะครับก็สามารถผ่อนได้นะครับส่วนของแต่งเราก็ชำระแยกต่างหากนะครับ อยากจะแบบได้รถ สวยๆงามแบบออกไปเลยนะครับครบวงจรนะครับครบจบในที่เดียวนะครับก็ทักมาที่เราได้เลยนะครับเพจนะครับก็จะเป็นเวสป้าวัชรพลนะครับแล้วก็ Dome Vespa Channel นะครับส่วนเราจะทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาที่ Line ไอ ดี นะครับ at sign นะครับ Dome Vespa ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี หน้านะครับว่าจะมีรถแต่ง สวยงามแบบไหนนะครับให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ อี พี หน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่แต่งรถนะครับครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับขึ้นไปนะครับก็จะได้รับเสื้อนะครับเวสป้านะครับสวยๆนะครับที่น้องโดมจัดให้นะครับแบบนี้อ่าดูนะครับ ได้แต่ง หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็จะได้เสื้อสวยๆแบบนี้ไปด้วยนะครับฝากด้วยครับ